สวัสดีครับ ผมธนากรนะครับ วันนี้ผมอยู่ ที่สวนพริกนะครับ สวนพริกนะฮะ ก็สวนพริกนี้ก็เป็นสวนพริกที่ อ่า เกษตรกรนะครับ ได้ปลูกไว้นะฮะ แล้วก็ได้ใช้ อ่า ทรี ดี ชนิดผงของเรามาตลอดนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ ซึ่ง ผมก็ใช้เป็นแปลงสาธิตนะครับ อ่าเคยทำคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับ ส่วนนี้นะฮะ วันนี้ก็เข้ามาดูนะครับ เก็บผลผลิตไปหลายรอบแล้วนะครับนี่ฮะ ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับ เนี่ยออกลูกเยอะเลยครับ เนี่ย เยอะจริงๆครับ ออกเยอะจริงๆ แล้วก็ใบไม่หยิกด้วยนะครับ ไม่เป็นกุ้งแห้งนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ ดอกพริกก็ ยาวนะครับ อวบ เนาะ นะครับ เกษตรกรเก็บขายไปหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้มีโอกาสก็เข้ามานะครับ วันนี้วันที่ สิบห้านะครับ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกสี่นะครับ ต้นพริกยี่สิบกว่าต้นนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับ นะครับ ไม่เคยใช้ ชนิด ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยชนิดอื่นๆเลยนะครับ ใช้เฉพาะตัว ทรี ดี ชนิดผงอย่างเดียวนะครับ ในการฉีดพ่นนะฮะ ส่วนที่ ลองหลุมครั้งแรกเกษตรกรก็ใช้ ขี้งัวนะครับขี้งัวในการลองหลุมครั้งแรก หลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ใช้ ทรี ดี ชนิดผงมาตลอดนะครับ ฉีดต่อเนื่องเป็นประจำนะครับ ทุกๆสิบห้าวัน นะครับ ต้นสูงมากครับ ต้นสูงเมตรกว่านะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย แล้วออกดอกเยอะมากเลยนะฮะ นี่ครับ ไฟเขียวไม่หยิกเลยนะนะครับ ดูครับดอกพริก เนี่ยครับ นะครับ ทุกต้นเลยฮะทุกต้นทุกต้นนะครับ นี่คือผลงานของ ทรี ดี ion plus ชนิดผงนะครับของเรานะครับ ให้ฉีดนะครับผสมแค่หนึ่งช้อนปาดต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยนะครับ ให้ทั่วนะครับตามใบและลำต้นของพริกนะครับ แล้วก็ให้ฉีดต่อเนื่องด้วยนะฮะประมาณอ่าสักสิบห้าวันครั้งนะครับ สิบห้าวันครั้งนะฮะ ผลผลิตจะออกมาเยี่ยมมากเลยนะครับ ป้องกันโรคได้ด้วยนะครับใบไม่หยิกงอนะครับไม่มีกุ้งแห้งเลยครับ ผลผลิตได้เต็มที่แล้วก็ยืดอายุ นะครับ ของพืชได้ด้วยนะฮะนะครับ นี่ฮะดูดอกนะครับดูดอก นะครับ ก็ เก็บได้เลยนะครับเพราะว่าสามารถนำไปขายได้เลยนะครับ ทั้ง ที่ไม่สุกแดงนะครับหรือที่สุกแดงก็แล้วแต่นะฮะ เยอะเลยครับ เลือกเก็บได้เลยครับ นี่ฮะ
I will be the best.
นี่ฮะที่เก็บมาแล้วนะครับ เม็ด ใสมากเลยฮะ ผิวของ ดอกพริกเนี่ยนะฮะ ใสแววเลยครับ นี่ครับ ดอกพริกที่เก็บมาเมื่อกี้นะฮะนะฮะ ดูครับ นี่ฮะ ดอก สวยงามมากเลยฮะ ไม่เป็นกุ้งแห้งเลยนะนะฮะ น้ำมันวาวด้วยนะ อันนี้เก็บเอาไปกินเองเนาะ <laughs> ไปกินเอง แล้วก็รสชาติเนี่ยตามที่ ลองเอาไปทานแล้วนะครับเมื่อครั้งที่แล้วก็ เผ็ดมากเลยนะนะครับเผ็ดมาก ปกติ เรื่องรสชาตินะครับไอตัว Tree D ชนิดผงของเราเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มเรื่องรสชาติด้วยนะครับ ถ้าพริกเนี่ยก็จะเผ็ดขึ้นนะฮะถ้าผลไม้ชนิดที่ มีความหวานก็ก็จะหวานกลมกล่อมขึ้นนะฮะ ครับ ดูดูครับดู โอ้โห มันวาวจริงๆนะ นะ ครับ น่าทานมากเลย <laughs> นี่คือผลผลิตนะครับ จากการใช้ สารเพิ่มประสิทธิภาพของพืชนะครับ Tree D ion plus นะครับ ของเรานะฮะเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับสูตรเข้มข้นนะครับ ใส่แค่ช้อนเล็กๆนิดเดียวนะฮะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อมาทางเพจก็ได้นะฮะหรือว่าทาง ไลน์แอดของบริษัทได้นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ